ใจให้ความสุขนาย
โอเค <laughs> ตะกิฟค่ะ
ลุงชื่อพี่ เอครับ พี่ จำพี่ผมได้ ไม่ได้เจอกันเป็นปีเลยนะ นานมากเลยครับ ครั้งสุดท้ายนี่ปีแม่ครบรอบปี ใช่ สุขภาพดีขึ้นแล้ว โอ้ย สองสามครับนายพร้อมนะ นายจำแม่นนะ
เรียบร้อย
ขออนุญาตถ่ายให้หน่อย ครับเชิญเข้ามา ขออนุญาตนะครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับ พี่ยุครับ แอบกับนายด้วยครับ กล้องนี้นะ แฟนคลับแฟนคลับ ครับ
โอเคค่ะ
พูดจากใจเลย ระดับอัพเปียกเลยอย่างเงี้ย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิชาจาราเวรมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลาเยจะสมุ นาอารมปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารุปัง เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตัส ตโมโร ทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปริตังวายันโทเลวาสันติเกตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวังอภิสังขิเปียนขหิตังอสังขหิเตนะอสังขหิตังสัมปโยนาติอา ตายโยสัติกันโตปรมัตโตตโต โภคโลอุปลัมปติตาติกันตปรมาเท สินะเหวังวันตติปเตจะสมุ อาโลปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศล
อ๋อหนูเล็ก
ปัญจขันธารุปขันโตเว ขันโตสัญญา บาลานาตสิเมหกสิ ยติมิตาสกจเม เปตยวจาปริเทวนา นัน นมัตยาเอวันติทันติยา
เลยนะครับลำดับภาพแรกคงขออนุญาตเป็นผู้ใหญ่นะครับที่
พนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟ
มาในวันนี้นะครับกับเรียนเชิญนะครับท่านสมเกียรติอินตระกูลนะครับท่านสุวิทย์มาลีนนท์นะครับท่านอาริยามาลีนนท์ท่าน
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อน
กล้องไหนยกมือครับกล้องหนึ่งครับกล้องใหญ่ครับ
ขออนุญาตนะครับพร้อมนะครับ
1 2 3
ขออีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3ครับ เดี๋ยวมีอีกหลายกล้องนะครับ
หลายกล้องนะคะ แม่เปียกอายุเท่าไหร่แล้ว
เชิญครับ
แข็งแรง
อันนี้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับคุณหมอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอทีเดียวเลย
ได้มาถ่ายรูปถ่ายรูป
มาแล้วลูกเตรียมตัวเดี๋ยวแม่จะไปส่งแขกแล้วแขกเริ่มทยอยกลับแล้วลูก
1 2ค่ะ1 2ค่ะอ่ะพี่บุ้งต่อค่ะ
พี่บุ้งก่อน
มาค่ะมาค่ะ
ทุกกล้องเลยนะครับ